สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยจะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 อันดับแรกจะพามาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 68 บาท 75 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 50 สตางค์ราคาท้องถิ่น 65 บาท 75 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 73 บาท 52 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 91 สตางค์ราคาท้องถิ่น 70 บาท 52 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 วันนี้ 76 บาท 69 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 58 สตางค์ราคาท้องถิ่น 73 บาท 69 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 53 บาท 63 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 12 สตางค์ราคาท้องถิ่น 50 บาท 63 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 26 บาท 82 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 8 สตางค์ราคาท้องถิ่น 23 บาท 82 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 29 บาท 48 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 6 สตางค์ราคาท้องถิ่น 26 บาท 48 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 34 บาท 84 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 7 สตางค์ราคาท้องถิ่น 31 บาท 84 สตางค์และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 37 บาท 55 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 7 สตางค์ราคาท้องถิ่น 34 บาท 55 สตางค์นั่นเองครับถือว่ายังปรับตัวพุ่งขึ้นอย่างแรงสำหรับราคายางพาราช่วงนี้นี่เองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปชมการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยครับว่าแนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ